ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม9นะครับ ด้านล่างเนี่ยเห็นอยู่จะเป็น งาน Signature Sweet นะครับก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับของหวานขนมนมเนยต่างๆเนาะซึ่งเราเป็นสายน้ำตาลอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเดินเดินภายในงาน Signature Sweet ให้ทุกคนดูนะวันนี้ถึงวันที่ 26 นะครับ มีนาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อนว่าจะได้อะไรกลับบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเพื่อนจะมากินข้าวที่นี่หรือเปล่า หรือว่าจะ กลับบ้านนะครับ ถ้ากลับบ้านก็อาจจะซื้อกลับบ้านเนาะไปดูด้านล่างกันดีกว่า ตอนนี้ซันอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะอยู่บริเวณงานSignature Sweet ที่เราพาเดินลงมานะครับ อ๋อ มาถึงปุ๊บ มาเจออะไรไมโลรถโรงเรียน โอ้ยเพิ่งกินช็อกโกแลตปั่นไปเมื่อกี้ <laughs> กินช็อกโกแลตปั่นด้านบนไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่ไมโลรถโรงเรียน 49 บาทนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยเป็นแบบ โตเกียวโตเกียวสวีทนะ อ๋อ มันอยู่ด้านหน้าเนอะ <laughs> ร้านเขาอยู่ด้านหน้าเนาะ อันนี้เป็นขนมเหรอ อ๋อ นี่250 บาท 4 ชิ้น 250 6 ชิ้น 350 แล้วก็ 2 4 6 8 10 10 ชิ้น 500เนี่ยชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก อุ้ย ขนมสัมมกร อ๋อ โดนัท โดนัทยังมีรู <laughs> เล่นได้ทุกอันนะ โดนัทยังมีรู น่ากินอ่ะ เป็นแบบ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ช็อกโกแลต ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตปั่น น้ำปั่น น้ำช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเนาะ ไปดูด้านนู้นดีกว่า บูเบลเบเกอรี่ อันนี้เป็น ปอปลาทายากินะครับ มีไส้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่สังขยาเผือก ครีมวานิลา ช็อกโกแลต แฮมชีสถั่วแดงนะฮะ เนี่ยเป็นแบบเป็นตัวปลาแบบนี้เนาะ ตัวละ30 4ตัว100นะครับ เฮ้ยอันนี้ขนม ขนมเค้กเหรอชิ้นละ50 บาทอ๋อด้านบน80โหชิ้นใหญ่อยู่นะ50 80เอาชิ้น80ไปเลยทุกคนมันถึงจะอร่อย อันนี้ทาร์ตไข่เหรอ ใช่ เหมือนเป็นทาร์ตไข่เลยอ่ะ น่ารักดีน่ากินมากเฮ้ยอันนี้ไอศครีมอันนี้อร่อยนะ เนี่ย เวลาไปแบบ งานไปอะไรเราชอบกินไอศครีมของที่นี่แหละ1สกู๊ป89 บาท2สกู๊ป178แล้วก็3สกู๊ป267 บาท อร่อยมาก ต้องเป็นรสนมเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่า ถ้าเพื่อนไม่มาเดี๋ยวเราจะไปหานั่งหาซื้อขนมกินแล้วเนี่ย โอ้ยช็อกโกแลต เป็นแบบว่าช็อกโกแลตแบบ สดๆอะไรเงี้ยเนาะด้านนี้อะไรอ่ะ
นะคะรสชาติยอดนิยมค่ะ
Signature Sweet ครับไปเดี๋ยวไปดูด้านนี้ Signature Sweet อุ้ย นี่เลย โดนัทของเราทานอร่อยที่สุด ถ้ามีตัวที่เป็นผลไม้แนะนำให้ทานตัวที่เป็นผลไม้ก่อน สามารถเก็บได้1วันถ้วนนะฮะ อู้ชิ้นละ65 บาท อยู่ด้านนู้นก็มีขนมนมเนยเยอะมาก เราจะไป
ว่าน้องแมวน้ำด้วยลูกเจี๊ยบก็มีหรือว่าจะเลือกเป็นน้องกระต่าย
กินอะไรดีมันมีแต่ขนมหวานนะทุกคน บัวลอย
น่ารักนะคะเลือกได้เลย
บัวลอยกะทิบัวลอยกะทิสดสูตรเย็นกะทิสดแท้มะพร้าวน้ำหอมสูตรร้อน
อร่อยถูกใจ นะคะ เลือกได้เลยค่ะ
กะทิสดสูตรโบราณน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
นะคะแวะเข้ามาได้
อ๋อเนี่ยเขามีอยู่ด้านนี้
นะคะ ได้เรื่อยๆเลย นะคะสอบถามได้เลย
อุ้ยน่ากินมากด้านนี้ก็มีอันนี้ก็มีขนม อ๋อเป็นชิ้นแบบนี้เป็นช็อกโกแลตชิ้นละ100นะฮะ
ลิตเติ้ลซีอร่อยอร่อยนะคะตรงด้าน
เป็นไอศครีม น่ากินมาก
นะคะลิตเติ้ล
ถังหูลู
นะคะขึ้นไส้ใหม่ๆเนี่ยก็จะมีนี่
อันนี้ก็เป็นขนมหวานปอเปี๊ยะ
นมสดไข่เค็มต้องลองค่ะรสช็อกโกแลตด้วย
ไม่ อุ้ย ขนมเปี๊ยะ
นะคะวันนี้
มะยงชิดนี่
เลือกไปเลย
อันนี้น่ากินซื้อไปกินบ้านดีกว่า
แถมฟรี1ชิ้น
แต่ว่าแป้งนะทุกคน
100ได้ค่ะ5
บอกว่าจะลดความอ้วนแต่ว่าก็กินขนมแล้วก็กินแป้งตลอดเลย <laughs> อ๋อในขนม
เลือกหาได้เลย
อันนี้อะไรอ่ะเจ้าแรกเจ้าเดียว
นะคะไมโลภูเขาไฟ
อ่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
นี่เราอยากกิน เดี๋ยวดูร้านนี้กันเหมือนมันจะแบบเหมือนมันจะนุ่มหนุบหนับหนุบหนับน่าอร่อยอยู่นะเห็นไหม น่ากิน นี่อ๋อเขาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเหรออ๋อใช่มีชาเขียวมีสตรอเบอรี่นะฮะมีบลูเบอรี่นะครับเยอะแยะมากมายอ๋อแยกเป็นชิ้น
มีนะคะภูเขาไฟระเบิดด้วย
อ๋อเดี๋ยวขอดูกันว่าแบบเราจะกินอะไรได้บ้างนะฮะ นี่สตรอเบอรี่ไดฟุกุนะครับ นี่ก็ขนมหวานครับ นี่ อันนี้อยู่ชั้น1นะครับ ถ้าใครจะมาก็อยู่บริเวณชั้น1นี่มี sweet potato 100 กรัม50 บาท1ขีด50 บาท 1,000 กรัม500 บาทนะครับ1กิโล500 บาทนะ นี่ เป็นแบบ ขนมหวานชิ้นละ30อันนี้ก็ขนมอ๋อร้านหยกสดนะฮะหยกสดนี่อร่อยนะทุกคนเนี่ยมันจะมีแบบขนม ของหยกสด อันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นวุ้นนะ กินอะไรดีอะ นู่นๆด้านในก็สวย กินหยกสด ด้านนี้จะเป็นมะพร้าวนะครับ coconut water นะฮะ อ๋อเนี่ยขนมแบบเยอะมาก ของกินของหวานนะถ้าใครแบบว่า มีเวลาก็มาตรงนี้ได้เนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม9นะครับ
กาแฟสกัดเย็น
เยอะมากเลยร้านนมร้านอะไรเงี้ย
นะคะ เบรก
ช็อกโกแลต
ก็มีให้ทาน summer ก็มีหรือว่าจะเป็นชาตรงนี้เนี่ยเลือกได้เลยค่ะยิ่งนะคะทานคู่กันยิ่งเป็นอะไรที่อร่อยมากๆจะซื้อแบบ box set
ไปดูด้านนี้ด้านนี้ โอ้โห เป็นแบบ ช็อกเคลือบ ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลอะไรเงี้ย
หรือว่าจะเลือกซื้อแบบทั้งกล่องแบบนี้ก็ได้แมคคาเดเมีย
มีเหมือนหมดเลย สตรอเบอรี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบปั่นนะครับ
snowball size M 12 ลูก 150 บาทเท่าแล้วก็มาเลือกนะคะเป็น
ขนมหวานแบบเยอะเชียว อ๋อมันก็จะมีแบบว่าจุดให้ยืนกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
แยมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ ก็เพิ่มเงินเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นนะคะสโคนอร่อยอร่อย
Signature Sweet ชั้น1 เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ
เชิญได้เลยค่ะหรือว่าจะเลือกเป็นแบบว่าเชดดาร์ชีสสโคนก็ได้นะคะ
มิสเตอร์เก๋าไดฟุกุ
อร่อยถูกใจ้
โอ
นะคะวันนี้ก็มีเมนูขนมหวานรวมให้ทุกท่านนะคะได้ทานแล้วเดินรอบๆได้เลยค่ะ
เยอะมาก อันนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 26 นะฮะ
อยากทานเมนูไหนนะคะ ยินดีต้อนรับเลยมั่นใจได้ว่าเดินเข้ามาในงานปุ๊บนะคะ
สายไหมนะครับสายไหมชุดละ 60นะฮะ
คุณจะได้ลิ้มลองกับเมนูอร่อยอร่อยนะคะในงานนี้ครบจบในที่เดียวเลย
เฮ้ยไอศครีมนี้เราไปกินอยู่ที่อันนั้นน่ะ ไอศครีม อันนี้เราไปกินอยู่ที่อะไรนะศูนย์วัฒนธรรมไม่ใช่ศูนย์วัฒนธรรม
เมนูขนมหวานหาทานได้ยากเรารวมไว้ที่นี่แล้วให้คุณได้
ที่มันเป็นแบบอยู่ตรง หน้ามาบันคลองอ่ะ
ลองซื้อกลับไปทานกันค่ะ
ที่เป็นแบบ
ดังนั้นนะคะเลือกลิ้มลองกับเมนูอร่อยอร่อยนะคะในงานได้เลยคริสตัลช็อกโกแลตวันนี้นะคะมาพร้อมกับนะคะเมนูเครื่องดื่มช็อกโกแลต
ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ที่แบบว่ามีของมาจัดแสดงอ่ะ
สเลอปี้รสชาติเข้มข้นหวานน้อย
เนี่ยกินอยู่ที่ศูนย์นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น
แก้วละ 150 บาทเท่านั้นเอง
ขนมนมเนยอู้
แต่ถ้าเกิดเป็นขวดจะอยู่ที่ขวดละ 100 บาทค่ะ
อันนี้ ชิ้นละ 75 บาทนะครับ
ทางร้านนะคะก็ใช้นะคะทางด้านของวัตถุดิบค่ะพรีเมียมแล้วก็วัตถุดิบนะคะนำเข้า
อุ้ยช็อกโกแลตแบบ แน่นๆนะ เครปก็มี
เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีเป็น
นี่
milk ช็อกโกแลตนะคะพร้อมทานด้วยสามารถทำเป็นฟองดูทานที่บ้านได้นะ
เฮ้ยขนมนมเนยขนม signature เนอะมันเป็น Signature Sweet
เป็น milk ช็อกโกแลตนะคะ
<laughs> น่ารักมาก ซื้อไปถามว่ากล้ากินไหมไม่กล้ากินนะอย่างเงี้ย
ขวดนะคะ
น่ารักเกิน
แล้วก็ยังมีเป็น
ดูดิน้องไก่ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน บริเวณงานเขาก็มีแบบขนมอันนี้เป็นขนมไข่ใช่ปะ
ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อขนมไข่น่ากิน
ซื้อ
เดี๋ยว
นะคะวันนี้
มีเจ้มจ้นอ๋อมีน้ำด้วย
100 บาทเท่านั้น
ชาส้มแบบเจ้มจ้นนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 26 มีนาคม 2566 นะครับ